ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่กอสายนะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่กอสายนะครับ ก็ตั้งหนืดตั้งหน่วงก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถกอเข้ากอออกจากม้วนนะครับ หรือจะเก็บสายเข้าโรก็ได้เหมือนกันนะครับ Bison S4 นะครับ ดู action อ่ะ อันนี้นะเป็นคัน weight 87 นะครับ Bison S4 weight 87 นะ ก็ action ก็ค่อนข้างดีนะ เหมาะกับงานปลาช่อนนะครับ เหมาะกับงานปลาช่อนเลยนะครับ นี่ดูตัวคันนะ สวยมากนะครับ อันนี้ใส่คู่กับตัวรอก Pioneer Sanguine นะครับ Pioneer Sanguine เนี่ย ตอนนี้เข้ามาจากหมุนซ้ายนะครับ เป็นรอบ 8 เป็นรอบ 8 เข้ามาจากหมุนซ้ายนะ ตัวนี้ก็เป็นงานชะโดโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะกำลังเบรก Sanguine เนี่ยอยู่ที่ 8 กิโลนะครับ โอ้โห เยอะมากนะ บอกเลยว่าเบรก 8 กิโลนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็สายที่ขึ้นให้เนี่ย ตัวนี้เป็นpower X8 นะครับ PE 3 power X8 PE 3นะก็นี้เลยนะครับ power X8 PE 3นะฮะสำหรับงานชะโดโดยตรงเลยนะครับ
เปลี่ยนสีทุก10 เมตร
ใช่ครับผมเปลี่ยนสีทุก 10 เมตรนะ สำหรับสาย PE ตัวนี้ ตัวรอก Pioneer นะครับ เห็นไหมความสวยนะ แขนเป็นคาร์บอนนะครับ นี่ knob แต่งใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ สวยมากนะ บอกเลยว่าสวยครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เบียร์จะเซ็ตไปให้เรียบร้อยเลยนะ ก็คือให้ไปพร้อมตกเลยนะครับ พร้อมตกเลย